สวัสดีครับผมนายพีเค nine PK Channel ครับผมวันนี้เราจะมา challenge กับคุณภรรยากินบะหมี่เผ็ดกัน ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่ตามรับชมมาจากคลิปแรกถึงปัจจุบันนะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะฮะพอดีผมสั่งตัวบะหมี่เผ็ดที่เขานิยมกันนะเส้นดำเลยประมาณเนี้ย นะที่ว่ามันเผ็ดนักเผ็ดหนา มาลองกินแต่กินธรรมดาอย่างเดียวไม่ได้มันต้อง challenge ด้วยวันนี้เราจะมากินกับคุณภรรยาผมสั่งมาสามกระป๋อง กะว่ากระป๋องหนึ่งของเรากระป๋องหนึ่งของคุณภรรยาและอีกกระป๋องหนึ่งคือถ้า ใครที่บ้านอยากห้าวนะ เราก็จะให้เขาลองชิมประมาณนั้นแต่ว่าวันนี้ เราจะขอทำการ challenge ก่อนกับคุณภรรยาว่าใคร ระหว่างเขากับผมใครมันจะเหนือกว่ากัน นี่คือโฉมหน้าของเจ้า ก็มีกระป๋องเผ็ด อ่า กระป๋องดำ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลของการ challenge จะเป็นยังไงมาเรียบร้อยครับผมตอนนี้มาแล้วฮะคู่ดีเบตของผมนะฮะคู่ปะทะ วันนี้เราจะมาดวลเดือดกันกับเชฟก้อย อ่าว่าใครจะอยู่ใครจะไป หมายถึงใครจะอยู่ตรงนี้และใครจะไปขี้แตกในห้องน้ำก่อน อันนี้คือเราแกะกันจะจ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เราต้อง จุดแก๊สก่อนนี่แง่ ต้มน้ำก่อนไม่ได้ต้มน้ำเลย ในห่อก็จะมี ซองพริก อ่าแล้วก็ ส้อมหนึ่งอันแล้วก็จะเป็น นี่ว่ามีดำๆข้างในนี่นะ คุณมันกินเผ็ดกินแห้งหรือกินน้ำอะคุณ
น่าจะกินแห้งนะคะ
มันก็ต้องต้มก่อนแล้วค่อยคลุกเหรอ
ใช่ค่ะ ลวกน้ำอะค่ะลวกเส้น
ลวกเส้นก่อนก็คือ ลวกนั่นก่อนนะงั้นก็ รอ น้ำเดือดอ่าต้องรอก็เต้นโชว์ฮะ ถ้าวันนั้นหลุมดูเห็นเขาแข่งกันกินพริกอะที่มีคนไทยกินพริกด้วยอันนั้นล้านกับ หกพัน กว่าสกูตหรือไงเนี่ยผมถ้าเกิดพูดผิดขออภัยนะผมจำไม่ได้ว่าเขาเรียกหน่วยเป็นอะไรอืออันนั้นพริกของอินเดียเผ็ดอันเป็นอันดับหกอันนี้หนึ่งล้านก็เท่ากับว่า ก็อยู่เกือบเกือบอันดับหกนะเกือบที่เผ็ดเท่ากับพริกอันดับหกอ่ะตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะฮะเราจะทำการเทน้ำเดือดลงไปใน มาม่าเส้นดำ
どうか伝えて。ただ愛したい、傷ついてもいい、あなただけきっと焼き付いた記憶は消せない。気づいてほしい。
มันคือแบบมันมีกลิ่นเหมือนพริกไม่ไหม้ เป็นซอสพริกไม่ไหม้อ่ะ บวกกับน้ำมันงา ก็น่าจะเรียกว่าน้ำพริกเผาได้ไหมเพราะว่าพริกไม่ไหม้ก็น่าจะเป็นพริกเผาอ่ะ อ่ะ
อืม แค่ลิ้นแตกก็เผ็ดมากแล้ว
อ้าว อ้าว เขาบอกว่าหนึ่งล้านกระตุ้ดเลยของเขาเนี่ยอ่ะสกูต มันจะขนาดไหนมันจะขนามือเราไหม อืม อ่ นี่ประมาณนี้นี่ คน นี่คือด้านในนะฮะมันจะเป็นดำๆนี้นะ ดำเส้นดำมืดๆเลยแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นอย่างนี้ อ่า นี่เส้นแบบนี้ เดี๋ยวจัด เราพร้อมที่จะมาเปิดศึกนะฮะชนก่อน ครับผม เราจะดวลกัน
เดี๋ยวให้ดูพากินร้องไห้นะคะ
อ่ะผมเตรียมน้ำให้คุณเลย
ร้องไห้แงๆแน่นอนอะ
ผมเตรียมน้ำให้คุณเลยนี่
พากินร้องไห้แงแน่นอน
กินให้หมด นี่คือกฎของเรา
ขอเตือนก่อนจากที่การที่ชิมหน่อยแล้ว ห้ามซูเด็ดขาด
ทำไมมันฉุนเหรอ
ขึ้นสมองแน่นอนค่ะ
มีวาซาบิไงวะอ่ะเพิ่มนะ
สำลักแน่
อือฮึ โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ
พอไหวค่ะคำแรกๆพอไหว
คำแรกไม่เป็นไร
คำที่สองยังได้อยู่ค่ะ
คำต่อไปเริ่ม น้ำตาซึม อืม
อืมสบาย
เฮ้ยมัน ผมว่ามันร้อนมากกว่าร้อนในคอ มันมีความร้อนในคอ ฟิลเหมือนกิน ไอ ไก่เผ็ดของ เค เอฟ ซี อ่ะ โอ้ยร้อน
แต่ก้อยว่านะ ก้อยเคยกินอะไรที่มันเผ็ดกว่านี้มาแล้ว
อืม
ส้มตำพี่เอ๋
พี่ข้างบ้านนะฮะ
ส้มเอ๋พี่ลาดรัก
อืม
เผ็ดกว่านี้สองเท่า
แต่ห้ามทิ้งระยะนะความจริงกินช่วงกินนะไม่เท่าไหร่หรอก มันไม่ได้เผ็ดในปากเว้ยมันแสบในคอ มันแสบในคอมากกว่า น้ำตาเริ่มไหลนะฮะ
มันน่าจะร้อนด้วยค่ะ
มันร้อน อืม
บอกแล้วว่าเดี๋ยว เห็นพาคินร้องไห้แน่นอนอ่ะ เด็กน้อย
โอ้ยมันร้อน อืม
นั่นไงน้ำตาออกแล้ว
เฮ้ยมันร้อน มัน มันไม่ใช่เผ็ด มันเจ็บ <laughs> มันเจ็บในคออ่ะอืม น้ำตาไหลแล้ว ขอน้ำหน่อยแล้วกันนะ ควันโกใช่ไหม
มันร้อนด้วย ถ้าปล่อยถ้าทิ้งไว้ให้เย็นหน่อยเนี่ย อาจจะ
อืม
อาจจะไม่รู้สึกขนาด เท่านี้
โอ้น้ำลายเหนียว
รู้สึกร้อนร้อนในปากร้อนเผาๆ
อืมมันร้อน
แต่ถามว่ากินได้ไหมพอกินได้นะ ไม่ถึงกับกินไม่ได้
น้ำหน่อยไม่ผมไม่น่ากินน้ำเลย อือหือ
ควัน มันร้อนด้วยด้วยด้วยความที่มันร้อนด้วย
คือมันไม่ได้เผ็ด ในปาก มันเหมือนคุณเจ็บคอมันแสบในคอแล้วมันก็เผ็ดในคอมากกว่ายิ่งพูดเนี่ยยิ่งรู้สึกเลย แต่ว่าต้องพูดนะเพราะว่า ความเผ็ดเนี่ยคือมันต้องทำให้ตัวเองทรมานก่อน พอมันทรมานถึงจุดหนึ่งปุ๊บแล้วร่างกายมันจะหลั่งสารบางอย่างออกมาเพื่อ ชะลอความเจ็บกดความเจ็บนั้นเอาไว้เนี่ยตอนนี้ผมเริ่มดีขึ้นแล้ว ลิ้นเลิ้นน้ำลงน้ำลายเรามันจะเริ่มแบบมีสารความเค็มความความหวานหลั่งออกมาทำให้ความเผ็ดมันจางลงซึ่งตอนเนี้ยเออจางแล้วโอเคไม่เผ็ดแล้วจบ ถือว่าเป็นความเผ็ดที่ไม่ไม่คงทนมาก เท่าไหร่คือยอมรับว่าน้ำหูน้ำตาไหลแน่นอนแหละแต่ว่าเผ็ดกว่าไก่ เค เอฟ ซี
มันเผ็ดแบบเจ็บๆ
เออมันเจ็บมากกว่ามันไม่ได้เผ็ดมันคือความเจ็บมันเจ็บคอเจ็บลิ้นเจ็บทุกอย่างเลยคือถ้าสัมผัสอากาศคือถ้าเกิดในลำคอเนี่ยเราไม่พูดอ่ะมันโอเคแต่ว่าด้วยความทำคลิปไงมันต้องพูด แต่ข้อดีของการพูดคือแน่นอนแหละมันทรมานมันเหมือนเราเอามือไปกรีดแผลเข่าเกาตรงที่เป็นแผลมันจะเจ็บ อืมแต่ว่า พอมันถึงจุดหนึ่งปุ๊บความเผ็ดมันจะอยู่ตัวความเจ็บมันอยู่ตัวแล้วมันก็จะค่อยๆคงที่แล้วได้ดาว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 ลง ประมาณนั้น แต่ที่แน่ๆผมเหลือน้อยกว่า นี่ของคุณก้อยนี่
ที่มันเหลือเยอะเนี่ยเพราะก้อยไม่อยากจะทำให้คุณเดือดร้อน
อ๋อของผมเหลือนิดเดียว
นะเพราะว่าถ้าก้อยกินหมดเนี่ยคืนนี้ก้อยก็จะบอกพักเคนก้อยหิวน้ำไปเอาน้ำพักเคนก้อยหิวน้ำไปเอาน้ำ
ได้ได้เอาน้ำให้ได้โอ้โหไม่เป็นปัญหาแล้วสรุปใครชนะวันนี้
ก้อยอะสิ ก้อยเคยแพ้คุณเหรอคะ
เฮ้ย เฮ้ยคุณจะมาชนะผมได้ยังไงคุณกิน
อย่างน้อยน้ำตาก็ไม่ไหลค่ะ
สมมติคุณกินน้อยกว่าผมว่าเฮ้ยมันเหมาะกับการกินเล่นมากกว่ากินเลย
นี่เดี๋ยวก้อยขอแทรกนิดนึง สัมผัสแรกที่มันพอเข้าไปในปากจะรู้สึกหวานก่อนค่ะรู้สึกหวานนิดๆหวานนิดๆพอเราเริ่มเข้าปากเริ่มกลืนอ่ะมันจะเริ่มร้อนที่คอออกมา
อืม
แต่ถ้าโดนโดนลิ้นตอนแรกเลยนะคือหวานหวานก่อน
ในช่องปากอะแทบจะไม่รู้สึกว่ามันเผ็ด มันไปแสบคอกับเจ็บตรงเนี้ยอืมเนี่ยคอร้อนจีเลยก็ถามเผ็ดไหมเผ็ดแหละ เผ็ดจริงอันนี้ยอมรับแต่มันไม่เผ็ดเหมือนส้มตำบ้านเรา
อืม ส้มตำพี่เอเผ็ดกว่าเยอะค่ะ
คือความเผ็ดของของของพริกที่เรากินอ่ะมันจะอยู่บริเวณลิ้นในปาก มันจะไม่ได้ลงที่ลำคอแต่อันนี้คือมันเจ็บที่คอ มันเจ็บเลยนะใช้คำว่ามันเจ็บอืมมันเจ็บมันแสบที่คอมากกว่า แต่ในปากไม่เท่าไหร่ไม่รู้สึกอะไรอือฮึ ดังนั้น สรุปตรงนี้ก็คือเออเผ็ดจริง แต่ว่ามันเป็น
รับได้
อะไรที่ ก็รับได้อะจะกินให้หมดก็กินได้แต่ว่า เราไปกินตอนที่มันร้อน มันเลยเจอทั้งความร้อนทั้งความเผ็ด ลงไปในคอคือคือเราแยกแยะไม่ออกว่ามันคือเผ็ดหรือมันคือร้อนณเวลานั้นแล้วกินลงไปควันยังโกอยู่เลย ประมาณนี้ ส่วนตัวคิดว่าเป็นอาหารที่ กินแค่สนุกสนุกมากกว่าไม่น่าจะกินเพราะว่า บ่อยๆทุกมื้อคนน่าจะแบบ ทดสอบกินมากกว่าถึงว่ามันไม่ค่อยมีขายในห้าง มีขายแต่ใน Lazada ใน Shopee อ่ะโอเครอบหน้าถ้ามีคอนเซปต์ challenge อะไรสนุกสนุกใหม่ๆเดี๋ยว เอามาลองเล่นกันวันนี้ แค่นี้ก่อนเผ็ดแต่ว่าหายแล้ว โอเคบ๊ายบายไปแล้วปิ้ว
なかった本当の気持ちを確かめたくて。